กัดก้อนเกลือกิน ลำบากสุดๆแต่ไม่หยุดฝัน นักเพลงคนนี้ชีวิตหักเห น้ำตาร่วงไม่รู้กี่ครั้ง กว่าจะมีเพลงดังสร้างชื่อ ก่อนที่โลกแห่งเสียงเพลงจะรับรู้ว่ามีนักแต่งเพลงที่ชื่อธีระพันธุ์ ชูพินิจเจ้าของฉายาจอมยุทธเพลงมัน ก่อนที่แฟนเพลงนักร้องจะได้ร้องได้ฟังเพลงลีลาสนุก เพลงดังไพเราะ เช่นเพลงพกเมียมาด้วย อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล สวยไว้ก่อน โบแดงแสลงใจ เดี๋ยวไฟช็อต มีหน้าล่ะ ชานรักชานชาลา ดวงตาคงทอง ขี้เหร่โดนรัก ชอบไหม อาภาพร อีแก้วปิ้งไก่ และเพลงอื่นๆอีกมากมาย หลายคนอาจไม่เคยทราบว่า ครูเพลงลูกทุ่ง ผู้แต่งเพลงเหล่านี้ที่ชื่อธีระพันธุ์ ชูพินิจต้องผ่านอะไรมาบ้าง คราวก่อนเรานำเสนอวาระสุดท้ายของชีวิตที่แสนเศร้าของท่านไปแล้ว วันนี้ขอย้อนทวนประวัติเส้นทางชีวิต ก่อนจะเข้ามาเป็นครูเพลงชื่อดัง ซึ่งจะว่าไปแล้วก็มีรสชาติขมปร่าบีบหัวใจ เรียกน้ำตาอยู่หลายช่วง ท่านมีหัวใจนักสู้อยู่เต็มเปี่ยม ใครท้อใจใครรู้สึกว่าตัวเองลำบาก เมื่อได้ฟังประวัติของอาจารย์ธีระพันธุ์ ชูพินิจแล้ว ปัญหาของท่านอาจจะกลายร่างเป็นมด เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลยก็ได้ ลองฟังกันดูนะครับ ธีระพันธุ์ ชูพินิจเป็นชื่อจริง และชื่อที่ใช้ในวงการเพลง มีชื่อเล่นว่าใช้ เกิดเมื่อวันพุธที่ 3 เดือนพฤศจิกายน ปี 2494 ที่ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นลูกชายคนที่ 5 ในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 12 คน ของคุณพ่อทองย้อย คุณแม่มาลัยชูพินิจ เด็กชายใช้รักการแต่งเพลงร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ด้วยฐานะทางบ้านยากจน จึงต้องทำงานหนักมาตั้งแต่เป็นเด็ก เช่น เป็นช่างซ่อมรถ เป็นช่างทาสี ทำงานโรงน้ำแข็ง ก่อสร้างเย็บผ้า เรียกว่าทำงานสารพัด ก่อนจะไปสมัครเป็นนักร้องอยู่วงดนตรี และก้าวเข้าสู่วงการเขียนเพลงในที่สุด อาจารย์ธีระพันธ์เขียนเล่าประวัติของท่านไว้ดังนี้ ความรู้ของผมเรียนจบแค่ป.4 เท่านั้น เพราะไม่มีโอกาสจะเรียนต่อได้ ด้วยว่าครอบครัวมีรายได้ต่ำ ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมต้องช่วยพ่อแม่เลี้ยงควาย และหากินเลี้ยงตัวเองมาตลอด โดยรับจ้างเขาหาบน้ำหาบข้าว งานที่ไหนได้เงินก็เอาทุกทาง เคยออกป่า2 คนกับแม่ เอากล้วยไข่ไปแลกข้าวเขามากิน ทำอย่างนี้เรื่อยมาเพื่อความอยู่รอด หลังผมเกิดไม่นานพ่อก็เสียชีวิตลง ครอบครัวทางบ้านเริ่มฝืดเคืองหนัก ผมเห็นพี่ๆน้องๆแล้วก็เกิดความสงสาร สู้ออกจากบ้านไปต่อสู้เอาข้างหน้าคงจะดีกว่าเป็นไหนๆ เลยตัดสินใจออกจากบ้านในวันนั้น ตอนผมอายุประมาณ 13-14 ขวบ โดยไปอยู่จังหวัดอุดรธานีและขอนแก่นไปเป็นเด็กท้ายรถเสี่ยงมากต้องข้ามเขาขึ้นเขาภูพานคอยเอาหมอนหนุนล้อรถเพื่อไม่ให้รถไหลชีวิตลำบากมากงานหนักเกินอายุเพราะต้องลากลวดสลิงเส้นใหญ่บางครั้งถึงกับเป็นลม1 ปีกับงานหนักคิดถึงแม่อยู่ไม่ได้ผมตัดสินใจเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีอาศัยรถน้ำมันเขามาลงที่รังสิตเมื่อมาถึงรังสิตผมกลับเปลี่ยนใจหางานทำใหม่ได้งานทำที่รังสิตนั่นเองได้ทำงานอยู่โรงน้ำแข็งแสงสูงอยู่เชิงสะพานแก้วได้เงินเดือนเดือนละ200 บาทอยู่ไม่กี่เดือนก็ต้องออกไปทำงานก่อสร้างต่อไม่นานก็ไปทำงานโรงงานทำท่อซีเมนต์หล่อเสาเข็มทำไปก็นั่งคิดไปว่าทำไมชีวิตเราถึงลำบากอย่างนี้บางครั้งก็ร้องไห้นึกน้อยใจในความจนที่เราไม่ได้เรียนหนังสือสูงๆอย่างใครเขาทำงานหมุนวนอยู่ในกรุงเทพหลายแห่งหลายที่แล้วก็ตัดสินใจย้ายไปทำที่จังหวัดระยองทุกอย่างก็ไม่ดีขึ้นทั้งๆที่ผมไม่เคยเลิกงานวันหนึ่งผมได้พบหมอดูเขาทายว่าผมจะต้องพึ่งลำแข้งตัวเองไปตลอดเส้นทางชีวิตผมยังเดินหน้าหางานทำต่อไปจนกระทั่งเก็บเงินได้พอสมควรคราวนี้ผมตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดวังแขมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรอย่างแน่นอนเมื่อกลับถึงบ้านก็ไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าโดยใช้เงินที่ผมเก็บมาเป็นทุนเรียนผมไปเรียนอยู่ในตัวอำเภอคลองขลุงเสียค่าเรียน 1,400 บาทเรียนจนเย็บผ้าได้ก็ออกหางานทำไปทั่วเริ่มแรกที่สลกบาทแล้วก็ไปนครสวรรค์ไปเพชรบูรณ์ชุมแสงดงขุยทับเคราะห์ตะพานหินพิษณุโลกชลบุรีสุโขทัยเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ย้อนเข้ากรุงเทพอีกครั้งผมเข้ามาเย็บผ้าในกรุงเทพตอนนั้นอายุประมาณ16 ปีเย็บผ้าอยู่หลายปีโดยอยู่คนเดียวไม่มีญาติพี่น้องเลยจนกระทั่งมาวันหนึ่งผมตกงานไม่มีเงินใช้เลยก็เดินหางานไปเรื่อยๆผ่านมาทางซอยบุผาสวรรค์ถนนจรัญสนิทวงศ์ซึ่งเป็นแหล่งนักร้องส่วนตัวผมเองก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เล็กๆแล้วยุคนั้นเพชรโพธารามกำลังดังมากจากเพลงสุโขทัยระทมสาวคลองจินดาเขาปิดประกาศเอาไว้ว่ารับสมัครนักร้องจำนวนมากผมก็เข้าไปสมัครพร้อมกับเอากรรไกรตัดผ้าไปด้วยเพราะเดินหางานเขาเก็บค่าสมัครคนละ5 บาทผมเองก็ไม่มี มีอยู่บ้างก็ต้องเก็บเอาไว้กินข้าวตอนมื้อเย็นเมื่อผมไม่มีเงินเสียค่าสมัครเขาก็ไม่ว่าเขาบอกให้ลองร้องดูสิตอนนั้นมีพี่วรรณวิโรจน์กับเพชรโพธารามเป็นคนคุมการร้องอยู่พอผมร้องไปได้ครึ่งเพลงเขาก็รับเลยทันทีดีใจที่สุดที่ได้เป็นนักร้องตอนนั้นไม่รู้จะพูดอย่างไรว่าดีใจจริงๆอยู่กับพี่เพชรโพธารามได้ปีกว่าก็ออกไปอยู่กับแดงแดนทองแล้วย้ายไปอยู่กับไพรวันลูกเพชรที่วงไพรวันได้มารู้จักเพื่อนคนหนึ่งรักกันมากคือธีรพลแสนสุขสามีคนแรกของพุ่มพวงอยู่กับวงไพรวันได้พักหนึ่งก็ออกและย้อนไปเย็บเสื้อผ้าอีกและก็ย้อนกลับมาร้องเพลงอีกเพราะสายัณห์สัญญากำลังดังจากเพลงรักเธอเท่าฟ้า ก็คิดอยากจะไปอยู่กับสายัน โดยดุสิตดุริยศักดิ์เป็นคนพาไปฝาก สายันเขาก็รับแต่ให้ช่วยเต้นหน้าเวที คือเป็นนักเต้นชาย เป็นหางเครื่องชาย ทีนี้ผมเป็นคนขี้อาย จึงไม่ได้อยู่กับสายัน ต้องหนีกลับกำแพงเพชรไปช่วยพี่สาวขายของ เป็นกระเป๋ารถสองแถวให้พี่สาว โดยวิ่งจากบ้านกำแพงเพชร นครสวรรค์ วิ่งรถอยู่นี่เองจึงได้มาพบกับแฟนคนปัจจุบัน ก็รักกัน แล้วพาไปอยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่ได้แต่งงาน เพราะไม่มีเงิน จนต่อจนมารักกันมันก็มีความสุขดี ถึงแม้ว่าจะกัดก้อนเกลือกินก็ทน เพราะนิสัยจริงๆแล้ว สู้ชีวิตพึ่งลำแข้งตัวเอง เหมือนหมอดูดูไว้ไม่ผิด ได้เมียไม่ถึง10 วันก็ออกรับจ้างเกี่ยวข้าวดำนา ขายขนมครก ขายน้ำแข็งใส เอาทุกอย่าง จนกระทั่งมีลูกสาวคนโตและคนที่สองเพิ่งเกิด ก็ยังใช้ชีวิตรับจ้างเขากิน แบกข้าวขึ้นรถ10 ล้อ หาบข้าวฟ่อน บางครั้งเหนื่อยจนหมดแรง ผมกับเมียตัดสินใจลองเช่านาเขาทำ เพื่อชีวิตอาจจะดีขึ้น ทำทำทำด้วยความตั้งใจสู้ เพราะอยากมีเงินใช้ อยากมีรถจักรยานขี่สักคัน อยากมีพัดลมสักตัว เอาไว้เป่ายามนอนกลางคืน แต่แล้วความหวังก็ริบหรี่ เช่านาเขาทำไม่พอค่าเช่านา หักแล้วเหลือเงินแค่ 900 บาท จากนั้นก็ไปรับจ้างเขาขุดบ่อปลา ที่ทางการเขาจ้างขุดเพื่อเป็นคลองส่งน้ำ เช่าจักรยานเขาขี่วันละ3 บาท เพราะไกลมาก ถึงไกลก็ต้องเอา เพื่อเงิน เพื่อความอยู่รอด ชีวิตของคนจนยามไม่มี แม้แต่ข้าวก็ยังไม่มีกิน ลูกสาวคนโตกินข้าวจุมาก ก็ตีลูก เพราะไม่มีข้าวให้น้องกิน ตีลูกเสร็จก็นั่งร้องไห้กอดลูก อุตส่าห์รับจ้างได้เงินเก็บไว้300 บาท ซุกไว้บนหลังคากระท่อม พอตัวเองป่วยจะเอาเงินมาซื้อยากิน ปรากฏว่าหนูกัดเงินขาดเป็นผุยผงหมด เสียดายมาก จากนั้นผมก็มาปรึกษากับเมียว่าออนเอ้ย ขืนอยู่ที่นี่คงแย่กันหมด พี่จะต้องไปหากินในกรุงเทพอีกครั้งดีกว่า บางทีเราอาจจะโชคดีขึ้นมาบ้าง เมียผมไม่ขัดข้อง ผมจึงต้องจำจากลูกเมียเดินทางเข้ากรุงเทพตามลำพัง โดยไปหาหยิบยืมเงินเข้ามา มีกระเป๋า1ใบ เงิน 2,100 บาท วันที่ 4 ธันวาคม ปี 2523 เป็นวันที่ผมย้อนกลับเข้ากรุงเทพอีกหน ปีนั้นเป็นปีแรกที่เขาย้ายตลาดสนามหลวงมาตั้งที่สวนจตุจักร มีงานฉลอง 5 ธันวามหาราช ผู้คนต่างมีความสุขดูหนังงานวันพ่อ แต่ผมกลับนั่งร้องไห้อยู่ที่โคนต้นไม้ เพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี คือมืดก็มืด ไม่รู้จักใครในย่านนั้นเลย จึงต้องนอนอยู่แถวนั้น